เอา อ๋อหมดแล้ว หมดใจแล้ว เอาเบรกเบรกไว้ลูกพี่ เอา ส่งสัญญาณแล้วฮะ ส่งสัญญาณให้ดันตูดแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า โคมัสึครับ PC 130 รุ่น 8 ครับ ถือว่า จัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ เร็วแรงครับ ขนาดเครื่องยนต์ของเขานี่เครื่องยนต์โคมัสุครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบ indirect ครับ มากับขุมกำลัง 96.6 แรงม้าครับ เอา แบบอุ้มเต็มๆ อุ้มหนักๆ เอาเต็มแล้วครับ โอ้ทางชันมากเลยครับ อ๋อไหวไหม โอ้ดับแล้ว ไม่ไหวเลย ทางหนืดครับเมื่อคืนฝนตก เอาถอยตั้งลำก่อน กับร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ในตำนาน เอา หมดแล้ว หมดใจแล้ว เอาเบรกเบรกไว้ลูกพี่ เอา ส่งสัญญาณแล้วฮะ ส่งสัญญาณให้ดันตูดแล้ว เอา ส่ง ดันท้ายหน่อย เอา โอ้ โอ้ทางชันครับ โอ้ เข้ามาอีกคันครับ สำหรับเจ้าฮีโน่สมอครับยาง9ครับ โอ้ช่วงล่างใหญ่เลยครับน่าจะ8น็อตมั้งเนี่ย โอ้ดูดิครับทาง เอา อุ้มแน่นๆอุ้มเต็มๆครับ กับปุ้งกีขนาด4ฟันครับ ปุ้งกีนี่เนาะเล็กๆเองนะครับประมาณ 0.5 คิวครับ ปุ้งกี4ฟันครับ เครื่องยนต์ไม่มีควันเลยครับถือว่าเครื่อง สมบูรณ์มากเลยครับ เครื่องยนต์ tier 3ครับ เครื่องยนต์ tier 3อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วงล่างเขาเป็นตัว X ครับ roller 7ตัวครับ carrier 1ตัว ใบแท็กกว้าง70เซน รถขุดขนาด13ตันครับ ขนย้ายสะดวกไปมาสะดวก ขึ้น10ล้อน้ำหนักก็ไม่เกินครับ ถ้าตักดินใส่6ล้อนี่ เล่นรุ่นกลางนี่ครับ น้ำมันก็วันละ 2,500 3,000 ครับ รุ่นนี้จะไม่มีกล้องหลังครับ ปั๊มโคมัสึครับ เครื่องโคมัสึปั๊มโคมัสึ บูมามนี่เขายาวมากเลยครับ สามารถขุดลึกได้ 5.5 เมตรเลยนะครับ อ๋อเป็นดินดานครับ เป็นดินดานดินถมแปลง เอา ช่วงล่างใหญ่ครับ โอ้สบายเลยครับสบายเลย กำลังเหลือๆ ทางชันมากเลยครับ เอา ขึ้นมาเป็นโค้งหักศอกครับต้องโยกถอยครับ โอ้ผ่านครับผ่าน ดูดิครับทางลง รู้สึกว่าจะชันครับ ชันแล้วก็เลี้ยวโค้งหักศอกด้วยครับ โอ้รถหล่อครับรถหล่อ เครื่องเท่าไหร่นี่คันนี้ ถอยมีเสียงด้วย มีเสียงดนตรีด้วย ฮิโน่โดมิเนเตอร์500ครับ จัดราวไฟ3ชั้นเลย น้ำหนักปฏิบัติการ ของเขานะครับ13 ตันนะครับสำหรับเจ้าโคมัสุ PC 130ครับ รุ่น 8 ปัจจุบันก็มี รุ่น 10นะครับ รุ่น 10ออกมาแล้ว 130ครับ รุ่นพิเศษกระบอก arm นี่กระบอกไฮดรอลิก arm นี่จะเป็นตัวกลับครับ โอ้เสียงปั๊มนี่ฟืดฟืดฟืดเลยครับ สู้ดีครับ ยังใหม่ๆนะคันนี้ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยครับ วิ่งด้วยกันหลายคันครับวันนี้ ตักวันหนึ่งก็เป็น100เที่ยวนะครับ เที่ยวละ100ตัก100เที่ยวก็ 10,000 ครับ น้ำมันก็ประมาณ 3,000 แกก็เหลืออยู่ 7,000 ครับ เอาเดี๋ยวแล้วครับ ก็ลั่นๆครับ โอ้แรงครับแรง ต้องโยกถอยครับ จอดรอครับโคมัสุ ถอยมาอีกคันครับ แต่งสวยครับแต่งสวย ฮิโน่หัวซีรีส์ครับ ท่อนี้อย่างโหดครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ ที่เมืองกาฬสินธุ์ครับ แดดร้อนมากเลย โอ้ถือว่าใส่หลายครับใส่หลาย Boom arm นี่เขายาวนะโคมัสุเนี่ย boom arm นี่พอกันกับตัว200เลยนะครับ โอ้ใส่หลายครับใส่หลาย ใส่งานเที่ยวนะคือว่าใส่หลายนะครับ เอา พลัง210ครับ โอ้กับทางโหดๆครับ โอเคผ่านครับ โอ้เปิดบ่อนี่ ช่วงสุดบูมเลยครับ บ่อลึกมากเลย ขยายบ่อซาเกาครับ เราดำเข้ามาครับ มาแล้วครับอีซูเดก้า195ครับ ขยายซาเกาครับ ช่วงสุดบูมเลยครับ ดินถมแปลงครับ เป็นดินดานครับดินดานดินเหนียว เถ้าแก่ขับเองครับ โอ้ถือว่าทางนี่ ชันมากเลยนะครับ ชัน ขึ้นไปก็ต้องเลี้ยวหักศอกอีกครับ โอ้ใส่หลายครับใส่หลาย โอ้ไหวไหม โอ้สบายครับ เรียบร้อยครับเอาขอบคุณ ที่เข้ามารับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ